เสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบคุยกันพี่น้องเอ้ยคนกับคนฮักกันเอาไว้ ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่ฮักงัวฮักกล้วย ทุกท่านครับ กับเสาร์วันที่หนึ่ง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับกับเสาร์ต้นเดือนครับ กับบรรยากาศฝนโปรยปลาย ลงมาชุ่มเย็นครับพี่น้อง บรรยากาศทงไฮทงหน้าเที่ยวกะจีครับ เมื่อนี้มากับ จาออกครับ จาออกรายงานตัวครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ จาออกมาแล้วได้อครับเมื่อนี้ ใส่คือว่าลงมาลามกล้วยสิสิ
นี่ครับผม
สิขายกล้วย นี่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิขายกล้วยแม่ แม่แยกลูกบ่หรือแม่สาว
นี่ครับผม แม่เช้าครับผม
แม่สาวใหญ่นะครับ ระวังขานะครับ อาจุงลงมาผีกันนะจ้าออก นี่ครับ กล้วยแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ นี่ครับ สวยๆสูงร้อยสามสามเนาะจ้าออกเนาะ
ผม
เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
หกหนึ่งเจ็ดครับผม
เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นแปดพันเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นแปดพันป้าดเบิ่งเอิกบักพร้าวแน่น่ะ
จานผมออมไหนผมไม่คุยวิ่ง
เบิ่งเอิกบักพร้าวเด้อพี่น้องเบิ่งคอขาสีดีโตดีนะครับตาแต้มบ่จ้าออก
เยี่ยมครับผม
ตาแต้มนะครับแก้มจำ หนาโหนกดีเนาะ
ครับผม
หนาโหนกดีโตดีเนื้อดีหนังดีหางดี นี่ครับเปิดไว้ในราคา
อ่ามุ้ยเจ็ดครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับนี่ครับห้าหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อควายทองว่างนะครับ ขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องนี่จ้าออกสิผสมตัวใดก่อน
ร่มมันร่มวันละครับผม
สิผสมเบิ่มพันล้านนะครับมื้อนี้ครับนี่ครับอ้าตัวยาวๆดีๆนะครับอยากได้ก็โทรมาแม่นบ่จ้าออก
แม่ครับผม
อยากได้โทรมาเลยครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับจบลงไปจ้าออกใส่อีกตัวใดอีกครับ นี่ครับกล้วยแม่นี่ครับครับ ครับ สวยๆนะครับนี่แม่ใหญ่ๆนะครับเอาอีกตัวหนึ่งแม่นบ่จ้าออก ทายแบบบ้านๆบ้านเฮาเนาะ นี่แม่ม่านเนาะ
แม่มากครับเนาะ
ท้องตัวใดก็ออก
เอาแล้วครับ
ท้องตัวใดก็เจ้า
ลูกครับผม
ท้องเพชรเชียงยืนบ่
ครับผม
ครับตัวเพชรเชียงยืนนะครับนี่ ยับไปพุ่นกันนะปลาหยาหก นี่ครับ ยับพุ่นลงไปเดินพุ่น นี่ครับสวยๆงามๆนะครับท้องจักเดือนละเจ้าอ่ะ
เอาเดี๋ยวครับผม
ท้องห้าเดือน
ครับผม
ท้องห้าเดือนนะครับเด้อพี่น้องนี่ครับแม่ แม่ แม่ม่าน
แม่มากครับผม
แม่ม่านทับตัว
ครับครับผม
ทับตัวเพชรเชียงยืน
ครับผม
เพชรเชียงยืนคุ้ยมาแต่ใส่บ้านโคกบ่
ไปพอครับผม
มาแต่ทางบ้านโคกเชียงยืนพุ่นนะครับนี่ครับ สูงร้อยสามสิบเอ็ดเนาะสามสิบสองแม่นว่าเจ้าออก ผู้ใหญ่อยากได้กล้วยแม่ ม่านไปกินน้อง ใส่เกี่ยวเข่าด้วยครับพี่น้องครับเอานี่อีกตัวหนึ่งนะครับของจ่าออกหน้าเขาเปิดกว้างดี ตัวดีอ้วนปานหมูบ่จ้าออก
แม่ครับผม
อ้วนปานหมูเด้อครับเด้ออยากเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งได้อยู่ไสครับ
ยก ผมใจครับผม
โกสุมวิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่หางปัวๆยาวๆมีมีอ่องบ่ฮือควายเฮา
นี่ครับผม
มีอ่องเด้อครับปากกระคาบแก้วตากระแต้มมันบ่จ้าออก พิษแต่มีขี่นอนขี่ยักหน่อยเนาะฝนตกเนาะเมื่อคืนเอ้าจบลงไปครับแม่นี่เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่
หกหมื่นห้าครับผม
หกหมื่นห้าพันนะครับเด้อหกหมื่นห้าพันครับ เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าพัน เบิ่งเสียกนี่เด้อนะความเสียกออกนั่น เออ เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าพัน นี่ครับ แม่ดีๆเงาๆเด้อครับเด้อเบิ่งหางพี่น้อง หางกระตก หัวเข่าพุ่นเด้อครับพุ่นคอขาหลังเด้อครับเอาจบลงไปครับ แม่มันหกหมื่นห้าพันกินยานี่สุดยอดแล้วเห็นบ่เจ้าออก
แมน
อีกแม่นี่ป้าคือใหญ่แต่ตัวนี้เจ้าออก
นี่ครับ
ใหญ่ ใหญ่อยู่แม่นบ่
แมน
นี่ครับเอา แม่นี่ร้อยสามสิบเจ็ดแม่นบ่
แมนครับผม
อีเขาเล่นี่แม่นบ่ นี่ครับ เอาลงไปพุ่นกันนะเจ้าออก ลงไปพุ่น นี่ครับอีเขาเล่นะครับ เงาว่าแม่นรถพ่วง
แม่ครับ
เงาว่าแม่นรถพ่วง นี่ครับ สูงร้อยประมาณร้อยสามสิบ หกสามสิบเจ็ดมันบาเจ้าออก
แม่ครับผม
ประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้กล้วย แม่
เนี่ย
สวยๆงามๆ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เออบอกผ้าก็ใหญ่เนาะจากออกเบิ่งกันนะ
แม่ครับผม
กันนะ อ่าข้อจักอ่องจ้าออกสองอ่อง
สองอ่องครับผม
สองอ่องตามีแต้มบ่
แต้มครับ
ตากระแต้มนะครับ กล้วยประมาณสามปีกว่าเนาะ
แม่ครับผม
กล้วยสามปีกว่านะครับท้องว่างแม่นบ่จ้าออก
ท้องว่าง
ท้องว่างเงาปานรถไฟนะครับ นี่ปล่อยซะ งับออกเออให้คนเลี้ยมหญ้า ครับสวยงามๆเบิ่งท่ายางกับงามเด้อพี่น้องปานสร้างแม่นบ่จ้าออกเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่
ขอบคุณครับผม
หกหมื่นเนาะ
ครับผม
ราคาหกหมื่นนะครับตัวนี้ หกหมื่นทองว่างนะครับหนังหนาซาใหญ่แมันบ่เจ้าออก
ครับ
เอาไปใส่ พอพันธุ์แบบไรสร้างอุดรบ่
ตั้งจังครับผม
เอาไปผสมสร้างอุดรเอาเด้อครับพี่น้องนี่ครับพุ่นเปิดยืนงามครับเงากับเงาเด้อครับ เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ฝากติดตาม เอ็ม เค ชาแนล ครับผมกดติดตามกดแชร์กดติดตามครับผมเด้อ
ฝาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง เอ็ม เค ชาแนล เนี่ยนะครับสำหรับ คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่อง เพื่อที่หากล้วย ถือๆงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ชมกันนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
ไปครับ
สวัสดีครับ